สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม ครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตลูกนกกระจอกเทศกันครับไซส์นี้จะเป็นไซส์สามเดือนครับผม อันนี้จะเป็นสามเดือนทางฟาร์มเราเก็บไว้คู่หนึ่งครับผมไว้ทำพันธุ์ครับผมก็จะเป็นน้องอ่า ยาย่ากับน้องณเดชน์นะครับผมณเดชน์กับยาย่าครับผมตั้งชื่อแบบจำง่ายๆเลยครับผมโอ้โห ตัวนี้สวยดีครับผมก็เราก็จะเก็บสายไว้นะครับผมไว้ ทำสายรุ่นต่อไปนะครับของ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมแถวบ้านปือเกียนตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เรานี่ครับผมหลังศาลากลางใหม่ประมาณ สามกิโลครับผมเข้ามาทางมจุฬานะครับผมมจุฬาบ้านตะดึงทางไหนนะครับ ตอนนี้เราจะมาอัปเดตลูกนกให้ดูกันนะครับผมไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์สามเดือนที่เราเลี้ยงไว้นะครับผมไซส์สามเดือนเราก็ยังใช้เป็น หลังคาเพลิงนี่ครับนี่หลังคานี่เราก็เอาไว้ให้ลูกนกนอนนะครับผมนี่ นี่เราก็จะใช้แบบง่ายๆเลยครับผม เสาเสาหน้าสี่ครับผมเสาหน้าสี่สูงประมาณสองเมตรครับผมผมก็มาตั้งเสาขึ้นแล้วก็ทำแปรทำคือทำคานง่ายๆครับผมแล้วก็ใส่สังกะสีครับผมนี่เราก็เอาไว้ให้น้องนกนอนครับผมใช้สแลนอีก อ่า อ่าประมาณสิบเมตรครับผมล้อมเลยครับผมก็จะประมาณนี้ครับทำง่ายๆตามสไตล์ JT ฟาร์มครับ ทำทำแบบง่ายๆใช้แบบชั่วโคตรครับผม <laughs> ครับตอนนี้เราก็จะอัปเดตให้ดูกันนะครับผมตอนนี้เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจลูกนกกระจอกเทศก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ครับผม ก็จะมีลูกนกกระจอกเทศไว้จำหน่ายไว้ ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกลูกค้า ผู้ที่สนใจลูกนกกระจอกเทศก็สามารถนำไปเลี้ยงไปดูแลครับผมการเลี้ยงนกกระจอกเทศไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมมันก็ประมาณว่าเส้นผมบังภูเขาครับผมไม่มีใคร บอกความจริงเลย <laughs> หรือว่ายังไงครับผมก็ใครอยากรู้ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาที่ JT ฟาร์มได้นะครับในการเลี้ยงในการให้อาหารครับเราจะมีสูตรการเลี้ยงสูตรการให้อาหารแต่ละวันครับผมไม่ใช่แต่ละวันครับแต่ละรอบเดือนอย่างนี้นะครับผมการให้อาหารนกกระจอกเทศก็ควรให้แบบปริมาณที่พอเหมาะพอกินนะครับผมไม่ใช่ว่าจะให้น้อย หรือว่าอ่าให้มากครับผมแต่ของผมก็ไม่ได้ว่าน้อยไม่ได้มากครับผมอันนี้จะเป็นนกสองเดือนที่ทางฟาร์มเราให้อาหารประจำนะครับผมสาเหตุที่เราให้แบบนี้ก็ ก็นานๆเราจะเข้ามาที่ตรงตรงที่เราเลี้ยงนกครับผมเราก็จะเอาอาหารไว้ก็พอสมควรครับผม ในปริมาณ ของตัวนกครับผม อันนี้ตัวนี้ก็ณเดชน์กับยาย่านะครับผมณเดชน์เขาจะตัวใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลแล้วนะครับผมก็ปริมาณในการกินอาหารเขาก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในการให้อาหารเราก็ต้องอ่าให้ให้ไปให้เหมาะสมครับผมการให้อาหารให้เยอะได้นะครับผมตามที่ผมเคยเลี้ยงและเคยสัมผัสมานะครับ คำว่าให้เยอะได้ก็หมายความว่าหนึ่งนกมันต้องขาแข็งแรงสองอ่านิ้วเท้ามันต้องจิกลงดินก็คือเอาเอาง่ายๆถ้าเป็นคนก็คือครบสามสองประการนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวซูมดูที่ขาให้ดูนะครับนี่ครับผม นี่อย่างสมมุติว่าขาอย่างนี้เขาเรียกว่าขาปกติครับผมขาปกติก็คือนิ้ว นิ้วเขาเกาะลงดิน แล้วก็ขาข้อครับผมไม่มีการพับไม่มีการอะไรก็คือตรงดิ่งเลยครับผมอันนี้ที่มองเห็นก็คือเขาเขาจะยืนกินลักษณะนี้ก็จะตรงลักษณะนี้นะครับผมดูอีกตัวครับผมนี่นี่ครับผมขาเขาก็สวยครับผมจิกลงดินครับผม พอนกสมบูรณ์ พอนกสมบูรณ์แข็งแรงครับผมเราก็สามารถให้อาหารได้เยอะครับผม ทำไมทำไมนกจะขาเสียไหมที่เท่าที่ที่เคยรู้นะครับผมก็โดยประมาณนะครับการที่ทำให้นกขาเสียก็เกิดจากหนึ่งได้นกพิการไปครับผมอาจจะขาเบี้ยวบ้างขาเป๋ไปนิดนึงหรือไม่ก็ข้อตรงข้อขาอย่างนี้ครับนี่ข้อขาตรงนี้อาจจะเสียไปนิดนึงหรือไม่ก็ขาตัวนี้เบี้ยวครับผมถ้าอย่างนี้ก็คือถ้าเราไปเลี้ยงก็คือจะทำให้น้องนกรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวครับผมพอรับน้ำน้ำหนักเออ <clears throat> ลิ้นพันพอรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวก็จะทำให้น้องนกน่ะกินเยอะแล้วก็ทำให้ขาเสียได้นะครับผมก็ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการจัดการการรักษาของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับผมตอนนี้ที่ผมให้เยอะก็คือผมจะเน้นเป็นผักบุ้งครับผมอันนี้ก็จะเป็นหัวอาหารไก่เล็กนะครับผม นี่ครับ นี่ในการให้อาหารเราก็จะให้แบบนี้เลยครับผมนี่ก็จะเป็นผักบุ้งครับแล้วก็หัวอาหารไก่เล็กเราก็ให้ปริมาณในการเพียงพอความต้องการต่อสำหรับลูกนกแต่ละเช้านะครับผมลูกนกอาจจะกินเยอะแต่เขาก็มีการวิ่งครับผมเขาวิ่งถ่ายเทน้ำหนักวิ่งเพื่อที่จะออกกำลังกายเมื่อกี้เขาวิ่งออกไปแล้วนะครับผม อ่าพอเวลากินไปสักพักเขาก็จะไปกินน้ำนี่ครับน้ำดื่มเราจะให้แบบง่ายๆครับผมก็ใส่ไว้ในอ่างแบบนี้นะครับสามวันเติมครั้งหนึ่งถ่ายน้ำเป็นประจำนะครับผมก็ สองสาม วันก็ดูน้ำครับถ้าน้ำเหม็นก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งที่ JT ฟาร์มเราเลี้ยงไว้นะครับผมชุดนี้ ชุดเตรียมพ่อแม่พันธุ์ครับปีนี้เราไม่เก็บเยอะครับเราเอาแค่หนึ่งคู่ครับผมเพราะว่าเราเป็นธุรกิจครอบครัวเราไม่อยากจะขยายให้มันใหญ่โตมโหฬารครับผมเอาแค่นี้ก็พอได้ขายครับผมปีละร้อยกว่าตัวปีนี้ก็ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ตัวแล้วครับผมพ่อพ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ประมาณสี่คู่ครับผมเราก็สามารถทำเงินได้นะครับอ่าท่านใดเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับผมลูกนกกระจอกเทศตอนนี้ตลาดก็กำลังเป็นไปได้ดีครับผมเป็นไปได้สวยนะครับผมก็ ราคานกยังไม่มีการตกนะครับ ไม่เหมือนวัวควายราคายังนิ่งอยู่เหมือนเดิมมีดีไม่ดีก็ปีหน้าน่าจะเป็นราคาน่าจะอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมดูแล้วสถานการณ์อ่าอ่านกกระจอกเทศน่าจะปีหน้าน่าจะเพิ่มราคาอีกขึ้นมาประมาณตัวละพันสองพันประมาณนี้นะครับ เพราะว่าปีนี้ค่อนข้างจะหลายๆฟาร์มก็ทำลูกนกกันไม่ค่อยได้นะครับผมก็เพื่อนๆสมาชิกท่านใดสนใจก็รีบๆหาจับจองไว้นะครับผมในการเลี้ยงนกกระจอกเทศผมก็ว่ามันไม่ยากหรอกครับผมก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาที่ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศเรานะครับ เราก็จะมีข้อมูลในการเลี้ยงนกกระจอกเทศ ในการให้อาหารนกกระจอกเทศรุ่นหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนถึงหนึ่งปีถึงสามปีถึงห้าปีก็จะเป็นการแนะนำจากประสบการณ์จริงที่ JT ฟาร์มเราเลี้ยงมานะครับผมปีนี้ก็ให้ไข่ดีพอสมควรนะครับสี่แม่ของเราโอ้โหครับผมก็ปีหน้าว่าจะหาซื้อแม่พันธุ์เข้ามาอีกสักสองตัวนะครับเราก็เตรียมที่จะขยายตู้ฟักของเรานะครับผมก็ปีหน้าน่าจะทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมใส่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ใส่แอร์สักสองตัวน่าจะจบนะครับผมใช้ตู้ฟักประมาณสักสามใบน่าจะโอเคครับผม ก็ปีนี้ก็เกือบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่สนใจก็รีบๆตัดสินใจนะครับผมตอนนี้นกกระจอกเทศก็กำลังเป็นกระแสมาแรงก็ใครที่อยากเลี้ยงก็รีบๆมาจับจองรีบหามาเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าอ่าปีอีกต่อๆไปนะครับผมนกกระจอกเทศของเราก็น่าจะบูมมากเลยนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าอีกห้าปีถึงสิบปีก็ราคายังไม่ตกครับผมผมคิดว่าราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า อ่า เจ็ดพัน ครับผมคงจะไม่มีหรอกครับตัวละ ห้าพัน ก็เป็นถ้าใครที่หาราคานั้นคงจะเป็นไปได้ยากนะครับระวังพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับผมก็เตือนสมาชิกเพื่อนๆท่านทุกท่านนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดช่อง Subscribe ของ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศของเรานะครับผมปีนี้ก็เดือนวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมใกล้เทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็ท่านที่จะเดินทางจาก ต่างจังหวัดกลับบ้านเกิดของเรานะครับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับผมก็ขอให้ท่าน ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดิภาพนะครับผมก็อย่าอย่าเพิ่งดื่มนะครับพี่น้องครับผมอย่าเพิ่งดื่มครับก็เดินทางให้ถึงบ้านเราก่อนนะครับให้ถึงบ้านถึงพ่อถึงแม่เราให้พ่อแม่เราได้เห็นหน้ากันก่อนนะครับได้สวัสดีปีใหม่กันก่อนนะครับค่อยดื่มค่อยอ่าสังสรรค์กันนะครับผมหลังจากนั้นก็ก่อนวันกลับบ้านก็พยายามอย่าดื่มนะครับก็ดื่มเป็นวันสุดท้ายก็ให้นอนหลับ นอนหลับกินอิ่มตื่นเช้าขึ้นมาเราค่อยเดินทางกลับบ้านหรือว่าตอนเย็นนะครับผมก็ใครที่เดินทางขาไปและขากลับขอให้เดินทางโดยสวัสดิท่าโดยสวัสดิภาพนะครับผม JT ฟาร์มก็ฝากความห่วงใยพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานทุกท่านทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ